สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับ บรรยากาศที่หลายคนได้เห็นกันแล้วที่หมอชิดเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน คนบอกโอ้โห คนแห่กันกลับบ้านเยอะขนาดนี้มันจะไม่ติดกันได้ยังไง อันนั้นเราคงไม่พูดถึงมันเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เราจะมาพูดถึงว่าทำไมทางรัฐบาลทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศ เขาถึงไม่อยากจะให้คุณออกจากบ้าน มาดูกราฟิกนี้กัน จำลองการติดเชื้อโควิด -19 กราฟิกแรก ที่เห็นอยู่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยคือคนที่ยังไม่ติดเชื้อ ที่เห็นอยู่เป็นสีน้ำตาล คือผู้ที่ติดเชื้อแล้วกำลังแพร่ไปให้คนอื่น จนกราฟถ้าเกิดดูด้านบนเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาล มันก็จะมีจุดพีคแล้วก็สีม่วงๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคนที่หายจากการติดเชื้อโควิด -19 เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากราฟนี่มันจะพุ่งสูงมากเลย แล้วหลังจากที่คนติดกันเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะเริ่มหายกันไป หายกันไปรักษาหาย อันนั้นคืออันแรก อันนั้นคือการใช้ชีวิตตามปกติไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ออกไปจากบ้านออกไปสังสรรค์ออกไปดื่มเหล้าออกไปสนุกสนานกัน เรามาดูการจำลองเหตุการณ์ที่ 2 กันบ้าง การจำลองเหตุการณ์ที่ 2 จะเป็นการกักตัวที่เขาถูกบังคับหรือว่า forced quarantine ที่เกิดขึ้นแล้วในอู่ฮั่นแล้วก็ในหลายๆประเทศ ดูซิว่าการกักตัวเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่าเวลารัฐบาลเนี่ยสั่งกักตัวไปดูกัน สมมุติว่าด้านซ้ายมือเป็นเมืองเห็นไหมฮะ มันก็จะติดกันในเมืองนั้น แต่ว่าเมื่อเปิดเมืองหรือว่าอาจจะมีคนเล็ดลอดออกไปที่อื่นเนี่ยดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไปแพร่เชื้อ แล้วก็ทำให้คนอื่นๆนอกเมืองหรือว่านอกสถานที่เหลือพื้นที่ของเขาเนี่ยก็ติดโควิด -19 ไปด้วย ยังไงยังไงก็ติดเยอะ แต่ว่าการติดเนี่ยจะช้าลง เห็นไหมฮะ แต่ยังไงก็ติดอยู่ดี พอติดแล้วสีม่วงก็คือเริ่มที่จะรักษาหายอันนั้นคือการกักตัวโดยการถูกบังคับนะครับ เรามาดูกราฟิกจำลองที่ 3 กันบ้าง ดูซิว่า social distancing เนี่ยหรือว่าการรักษาระยะห่างทางสังคมเนี่ยมันจะสามารถช่วยได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่ากราฟิกอันนี้อยากจะให้คุณดูด้วยว่าบางคนเขากำลังทำ social distancing อยู่ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่สนใจ เขาก็ออกไปข้างนอกกัน ไปดู เห็นไหมครับ ในภาพนี้คนไม่ค่อยเคลื่อนไหวกันละ แต่ก็ยังมีคนเคลื่อนไหวกันอยู่ในจำนวนหนึ่ง แต่ก็จะเห็นได้ว่าการติดโควิด -19 เนี่ยมันจะช้าหน่อย ถูกไหมยังจะเห็นสีฟ้าๆอยู่ ยังติดกันช้าหน่อย แต่ก็ยังติดอยู่ เพราะว่ายังมีคนเคลื่อนไหวไปมากันอยู่ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า social distancing เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่สนใจมาตรการที่รัฐบาลเขาออกมาเนี่ยเขาก็ออกไปข้างนอกบ้าน เขาก็ไปดื่มเหล้ากินสังสรรค์กัน เขาออกไปปาร์ตี้เนี่ย คือมันก็มีโอกาสที่จะติดคนสู่คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ยังติดกันอยู่ดี แต่เป็นการติดที่ช้าลงถูกไหม คราวนี้เรามาดูกราฟิกที่ 4 กันบ้าง อันนี้อยากจะให้ดูดีๆเลย อยากจะให้ดูดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคนในสังคมร่วมมือร่วมใจกันอยู่บ้าน แล้วไม่ไปไหนไปดูกัน อันที่4เนี่ยคนติดเชื้อคนแรกสีน้ำตาล ก็ติดไปเรื่อยๆ แต่เมื่อคนส่วนใหญ่ในสังคม เขาอยู่บ้านกัน หรือว่าไม่เคลื่อนย้ายไปไหน เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สีฟ้าเนี่ยเต็มจอเลย แทบจะไม่ติดกันเลย เมื่อคนอยู่บ้าน แล้วเมื่อคุณไม่ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน คุณไม่ไปสังสรรค์ คุณให้ความร่วมมือเนี่ย การติดเชื้อมันก็จะทุเลาลง การติดเชื้อจะไม่มากเท่าการจำลองเหตุการณ์อื่นๆ ลองสังเกตดู เนี่ย สีฟ้านี่ยังเหลือเต็มไปหมดเลย นั่นแสดงให้เห็นว่าการอยู่บ้าน การทำ social distancing หรือว่าการรักษาระยะห่างทางสังคมเนี่ยมันช่วยได้จริง เขาถึงบอกว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นเลยเนี่ยให้คุณอยู่บ้านอย่าออกไปข้างนอกครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Washington Post ด้วย คือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าการอยู่บ้านทำ social distancing เนี่ยมันจะช่วยในการลดการแพร่เชื้อและลดการติดเชื้อโควิด -19 มากขนาดไหน